ตัว M ก็คือสวมหน้ากากอนามัย ตัว H ก็คือล้างมือ ตัว T ก็คือวัดไข้
เร่ร่อนนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าถ้าช่วยกันอยู่อยู่บ้านกักตัวนะครับ มันก็ เออเขาเรียกอะไรนะ
รถอ่าเป็นรถอ่ามูลนิธิกู้ชีพอะครับซึ่ง
เออเป็นคล้ายๆกู้ชีพครับ
มันเป็นสิ่งที่ง่ายนะคะ ที่จริงเราดูมันง่าย แต่ว่ามันทำยาก <laughs> ทำยากมันอยู่ที่ความตระหนักค่ะ ตรงนี้อีตัวแรก
ขอให้ทุกท่านเนี่ยเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละนะครับ ปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านครับได้โปรดนะครับได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้แก่พี่น้องประชาชนของเราการอย่าตกป้องกันโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน โดยเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ วัดไข้ บางกรณีอาจจำเป็นต้องหาเชื้อโควิด สิบเก้า และขอให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันใช้แอปพลิเคชันไทยชนะด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากความปรารถนาดีเนี่ยให้พี่น้องประชาชนนะครับอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนครับ เราจะปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ ทั้งพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเชียงคำและใกล้เคียงนี้นะครับ ทั้งอำเภอที่อยู่ใกล้เคียงอำเภอจุนอำเภอปงนะครับ พี่น้องที่อยู่รอบๆอำเภอภูซางของเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอความฝากความปรารถนาดีนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ให้มีความสุขนะครับ ในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในปี ศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ